สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มผาหมื่นออร์แกนิคค่ะ ด้านหลังฟาร์มเราจะมองเห็นธรรมชาติภูเขาทุ่งนาที่สวยสดงดงามค่ะ ต้นข้าวมีสีเขียวขจี น้องแมวที่ฟาร์มก็ออกมาเดินเล่นด้วยค่ะ ตาฟ้าถูกแมวอื่นกัดอีกแล้วค่ะ
อาฟ้าแม่ทายาเถอะ ไหนไหน
ตรงขาครับ ตรงขาเจ็บมากเลยครับ แม่ทาเบาๆนะครับ ตาฟ้าทำไมไม่ใช้วิชาป้องกันตัวที่ป๊าสอนไว้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเจ็บครับ ผมเจ็บ ผมใช้วิชาไม่ทันครับ เพราะมีพี่แมวมาหลายตัวมาก ผมวิ่งไม่ทันจริงๆ ก็เลยถูกกัดมาเนี่ยครับ ตาฟ้าต้องขยันฝึกวิชาที่ป๊าสอนให้เยอะๆนะ จะได้ไม่ถูกกัดแบบนี้อีก ครับ คุณแม่ครับ ปุยฝ้ายอยากเล่นกระดิ่งตามใจอะค่ะ กระดิ่งที่ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอะค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอากระดิ่งมาให้หนูเล่นนะคะ ปุยฝ้ายรอแป๊บหนึ่งนะ กระดิ่งตามใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสนุกมากเลยค่ะ หากท่านใดชอบน้องแมวขาวมณี ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ